เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ฮะ กินฉี่รักษาโรค
ดูนะ ฉี่รักษาโรคฉี่กินได้ เอาอีก เอาหน้าออกมา
คุณหมอบัวช่วยด้วยค่ะคุณใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคะวันนี้นะคะบัวนำข่าวที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลอยู่นะคะมาทำเป็นคลิปเพื่อนเพื่อนน่าจะเคยได้ยินเรื่องกินฉี่ตัวเองและรักสามารถที่จะรักษาโรคได้ใช่ไหมคะ <sighs> ขนลุกที่สุดเลยนั่นแหละค่ะบัวจะเอาข่าวนั่นแหละค่ะมาทำเป็นคลิปซึ่งข่าวในโซเชียลบางข่าวนะคะเราควรที่จะอ่าน ละเอียดให้ครบถี่ถ้วนก่อนนะคะและคิดวิเคราะห์ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จคิดในตามหลักการของวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนถ้าเพื่อนอยากไปดูแล้วนะคะว่าความเชื่อนี้ผิดยังไงงั้นเราไปดูชมกันเลยดีกว่าค่ะ มีช่องไหนน่าสนใจบ้างนะขอโปรโมทช่องหน่อยนะคะเพื่อนกดติดตามแบบนี้นะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะอีกช่องนึงก็คือ Fun Family สอง ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าสองช่องนี้แตกต่างกันอย่างไรตัวไฮนี้แบบไม่แตกต่างกันแต่ มีความสลับข้างของตัวกันนะคะทุกคนก็ยังไงซะเพื่อนๆช่วยกดติดตามหน่อยนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวลองอ่านข่าวดีกว่าเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยฮะ กินฉี่รักษาโรค
อู้ฉี่รักษาโรคได้ หยอดแผลได้ หยอดตาได้ กินได้ ทาหน้าได้ สุดยอดไปเลย อย่างนี้ต้องบังคับให้พี่กินสักหน่อยละ เพราะว่าพี่ไม่สบายอยู่
แพ้มาเจ็บแผลอ่ะ
โอ้เป็นไร
เจ็บแขนปวดตาเจ็บขาเดินไม่ไหวเลย น่าสงสารมากเลยดูสภาพหน้าพี่แพนไม่ได้เลยเนาะเนี่ย
พอดีเลย ก็เพราะว่าเนี่ย ดูนะ ฉี่รักษาโรคฉี่กินได้ ฉี่หยอดตาได้ แล้วก็ฉี่อะ
รักษาแผลแล้วด้วย
ใช่ ไป
ไม่ดีกว่าไม่เอา
ไป อย่างนี้ต้องใช้แผนเด็ก
ไม่เอาหรอกไม่เอา
ไป
โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะจัดการเองนะโอเคไหมพี่เชื่อแล้วนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปรอด้านนอกนะ ขอให้ดีขึ้นแล้วกัน
โอเคค่ะ เราต้องใช้แผนการเราเตรียมแผนแล้วแหละ เราต้อง เฮ้ย นี่ไงเก๊กฮวย เอาเป็นเยี่ยวทีดีกว่า
แพ้ ทำไร
อ้อมพอดีเรากำลังมาหาถ้วยที่ฉันวางไปใส่ฉี่
นี่เตรียมมาให้แล้ว
เอิมออกไปหน่อยได้ไหมพอดีว่าเอิมไม่อยากให้ใครมานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำอะรู้สึกว่ามัน แม่อันนั้นเท่าไหร่นะให้ใครมายืนรอในห้องน้ำนะ
ได้ ไปแล้วไปไปแพรอย่าลืมนะฉี่นะ คอยจับตาดูอยู่นะ
โอโอเค ลงอกไปทีเกือบแล้วนี่ล่ะ ต้องถามให้มันมีเสียงเผื่อน้องอาจจะฟังเสียงเยี่ยวอยู่ก็ได้
แพ้ทำอะไรอยู่เร็วๆหน่อยฟังอยู่นะ
โอ้ก็อ๋อเยี่ยวอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงสิ
อืมฉันฟังเสียงอยู่ไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้ยเยี่ยวเยอะมากเลยวันนี้ปวดฉี่
ไม่ได้ยินเลย
นี่ไง
อืมได้ยินแล้ว
โอ้วันนี้เยี่ยวเยอะมากวันนี้โอ้ปวดมากวันนี้
เสร็จยัง โอ้โหฉี่เธอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฟองเยอะมากเลย
ปล่อยก่อนสิงั้นเราไปข้างนอกกันไหม
ดู ดูสิเกินเก้าร้อย
หนึ่งร้อยมิลลิเมตร
แฮชหนุ่มใหญ่ดื่มน้ำปัสสาวะเอามาหยอดตา อาบน้ำ ล้างแผลเชื่อมันยาดี ตุนไว้หลายขวดเยอะ นึกถึงภาพตอนเวลาเขาฉี่เลยแบบจะน่าปัสสาวะยาดีที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้หยอดตาหยอดหูในตอนเช้าดื่มและอาบน้ำด้วยคิดไม่ได้ไงอ่ะรู้สึกมีความห่วงแพรกับพีทเลยอะจะเป็นยังไงบ้างนะสองคนนั้นยิ่งเชื่อข่าวอื่นง่ายด้วยแพรกับพีทนี่พวกที่ชอบ เชื่อข่าวอะไรง่ายๆกลัวเชื่อเรื่องพักนี้จังเลย
เธอ
ไม่อยากกินเลยอ่ะ
รีบกินชีกิน
ไม่กินไม่กินไม่กิน วางไว้ก่อนวางไว้
แล้วฉี่เพื่ออะไรกิน
ไม่กิน
กินเข้าไป
อือหือ
ไหนดูแผลได้ มันรักษาแผลได้
ไปเอาแก้วอันเล็กๆมาตักแล้วก็เทก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเทเลย แล้วต่อไปทาหน้าแบมือเอาขาออกเดี๋ยวโดนขาสองมือสิ
สองก็สอง
เอาไปทาหน้า
ทาจริง
ฮะ
ไม่ทา
ฉันต้องโดนน้ำเยี่ยวของเธอไปเลยเนี่ย อืม เอาอีกเอาหน้าออก
อ้า คุณหมอบัวช่วยด้วยค่ะคุณใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
ต่อไปหยอดตา เดี๋ยวโทรศัพท์เข้า โอกาส
อ่ะพีทเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
เธอเห็นข่าวที่เขากินฉี่ตัวเองเพื่อที่จะรักษาโรคยังเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วก็กำลังให้แพรกินฉี่อยู่เนี่ย
ฮะ อย่านะอย่าทำพวกเธออยู่ไหนกัน
ไม่ทันแล้วไอ้แพรกินฉี่แล้วอันนี้อยู่ที่บ้านทำไมเหรอ
โอ้ยไม่น่าเลยรีบมาหาหมอด่วนเลยนะหมอต้องมีเรื่องบางอย่างที่ต้องให้พวกเธอเข้าใจด่วน
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยโอ้โอ้ก็ได้รีบไป
พี่
อุตส่าห์รักษาโรคให้พี่อยู่
ยังไม่ดีขึ้นเลยนะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว นี่ได้ยินเรามาอยู่ไหมได้ยิน เร็วๆเข้านะได้ยินเราไหมเนี่ย เอ้า วางสายไปซะ ไม่ดีจริงเลย วางสายตัดหน้าก่อนที่ผู้ใหญ่จะ วางสายนะ
ไปเอาฉี่ไปตรวจด้วยเผื่อไปให้หมอกินไป
นี่ นี่ยังเดินไม่ไหวแผลก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่เลย ไป
เดี๋ยวมากินอีกนะเอ้าฉี่เธอถือด้วย
ไม่ไหวอยากให้คนไม่ไหว
นั่ง
โอ้เจ็บเลยไม่ไหวอ่ะ
น้ำฉี่
แพร กินจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะหนูกินค่ะ
กินจริงๆนะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมันไม่ใช่น้ำนั้นมันไม่ใช่น้ำฉี่ค่ะ
นี่น้ำอะไร
มันคือน้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยค่ะ
สรุปคือเรื่องเป็นยังไงกันแน่
ก็คือว่าตอนนั้นนะคะหนูป่วย ไม่สบายไอเจ็บคอตัวร้อนเป็นแผล เดินไม่ไหว แล้วก็น้องเป็นห่วงหนูมากแล้วก็ไปเจอที่เขาแนะนำให้กินฉี่ค่ะแล้วจากนั้นน้องหนูก็เชื่อเขาน้องก็เลยบังคับให้หนูกินค่ะเพราะน้องเป็นห่วงหนูมาก
เธอเปลี่ยนน้ำเป็น
แพ้ทำไมแพ้
เธอ
ไม่ทำตามคำสั่งหนู
แต่เธอเปลี่ยนน้ำฉี่เป็นน้ำเก๊กฮวยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เชื่อหมอก็ลองกินดูสิคะ
เออดูน่าจะดูกลิ่นแล้วน่าจะใช่น้ำเก๊กฮวยเพราะว่ามันไม่ได้
ไหน
อืมน้ำเก๊กฮวยจริง
แต่หนูเทเป็นบนฝาชักโครกค่ะ ใช่เป็นฝาชักโครกนะคะ
มันก็ไม่สะอาดแล้วเธอ
แต่ว่าน้องหนูไม่ได้เสียงฉี่ค่ะหนูก็เลยต้องไปใกล้ๆประตูแล้วก็เทค่ะ
แพ้ก็ขัดคำสั่งหนูได้ไง
รู้ไหม ฉี่มันคือของเสียของร่างกายฉี่มีส่วนประกอบไปด้วยน้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเรีย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และธาตุอื่นๆอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เธอใช้ฉี่พวกนั้นทำอะไรบ้าง
ใช้ล้างแผล
ล้างแผลแล้วมาช่วยไง
ก็ช่วยให้เลือดหายอะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ขอบอกนะที่มันช่วยเลือดแห้งมันไม่ได้ช่วยเลยสักนิดคือปล่อยไว้ตามนั้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมันก็หายเองได้โดยที่ไม่ต้องไปจุ่มฉี่ทำอะไรอีกทาหน้าเหรอ
ใช่อะ
ทาหน้าแล้วมันได้อะไร
ทำให้หน้าผิวตึงนุ่ม
ผิวนุ่ม มันไม่ได้มโนหรอกมันก็มีส่วนช่วยจริงๆเพราะมันมียูเรียแต่ขอบอกเลยครีมถูกๆที่ขายตามเซเว่นที่ขายตามท้องตลาดอะยังมียูเรียเยอะกว่าฉี่เยอะเลยนะ ทำไมไม่ใช้พวกนั้นทาล่ะถ้าสมมติไม่มีเงินก็ซื้อของแถวๆตลาดก็ได้ยังมีคุณสมบัติที่ดีกว่าพวกนี้เยอะเลย
โชคดีมากเลยค่ะที่หมอโทรมาก่อนนะคะตอนนั้นนะคะน้องพีชกำลังจะเอาฉี่หยอดตาค่ะ
ความเชื่อนี้ ความเชื่อกับฉี่รักษาโรคได้อะมันเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งสมัยโบราณน่ะมันไม่ผิดหรอกที่เขาเชื่ออะไรเรื่องพวกพักนี้มันมีหลายความเชื่อด้วยซ้ำที่ผิดแปลกในสมัยโบราณแต่นี่คือสมัยปัจจุบันนะวิทยาศาสตร์ก้าวไกลมากเราควรที่จะเชื่อในตามหลักการวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์มาแล้วนะเราควรที่จะเอายามาทาหรือ ทำอย่างอื่นดีกว่ากินผักกินผลไม้กินข้าวยามาทาข้าวหนึ่งช้อนที่พวกเธอกินน่ะ ยังมีประโยชน์มากกว่าฉี่อีก
กินนะคะ
ไม่แล้ว
หมอ
เตือนแล้วนะ
มันไม่ใช่น้ำฉี่จริงๆปักหน่อย
แต่มันก็โดนฉี่ที่เธอฉี่เมื่อกี้
ยังไม่โดนเลยนะ
จำไว้และเปลี่ยนความคิดตัวเองเลิกงมงายได้แล้ว
รักษาหนูด้วยนะ
เนี่ยที่พวกเธอไม่สบายนะ มันเป็นสาเหตุที่พวกเธอทำตัวเองมันเป็นพฤติกรรมของตัวเองทั้งนั้นน่ะออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่ะวันๆก็เอาแต่กินขนมนั่งโซฟาดูทีวีอยู่ค่ะเล่นเกมค่ะ
นั่นไงมันจะทำให้เธอเป็นภูมิแพ้ได้สุขภาพร่างกายเธออ่อนแอทำตัวแบบนี้ไงล่ะถึงร่างกายอ่อนแอแบบนี้คราวหลังเธอก็ต้องหัดกินผักผลไม้กินวิตามินซีอะไรพวกนี้กินพวกอาหารที่มีประโยชน์
หนู หนูเกลียดผัก
ต้องกินเปลี่ยนจากการที่เธอบังคับให้พี่เธอกินฉี่เปลี่ยนให้เป็นบังคับให้พี่เธอกินผักผลไม้
ได้ค่ะแพรเข้าบ้านไปกินผัก
ขอบคุณนะคะหมอที่แนะนำ
อันอันนี้อันนี้ยาก็นี่ยาทา
ได้ค่ะ เอายาทาไปเลย
จำไว้นะเด็กๆอย่าเชื่อข่าวในโซเชียลมากนักแต่ถ้าเชื่อได้ต้องวิเคราะห์คิดแยกแยะตามไปด้วยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จอีกอย่างนะคิดในตามหลักการทางวิทยาศาสตร์จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะมีอะไรทุกอย่างที่มันเป็นหลักการอ้างอิงไว้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะหมอหมอ
ขอบคุณค่ะหมอบัว
ไม่เป็นไรเรื่องนี้มัน
หนูกลับก่อนนะคะหมอ
อืม น่ากิน
เอาละค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนได้ความรู้และความเป็นจริงอะไรบ้างคะกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย